สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ห้า กับ แปด สาม ศูนย์ สาม สอง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ถ้า ห้า ก็ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เด้อ หก ก็ หก ศูนย์ หก หนึ่ง นะเริ่มต้นนะคะ หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า หก หก แปด สอง สาม แปด เก้า จับคู่ก็ สาม หก หก สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม แปด แปด สาม แปด หก หก แปด แปด ห้า ห้า แปด นะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ หนึ่ง ห้า กับ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง นะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เนาะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หนึ่ง กับ สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด แปด ห้า แปด สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แปด สอง สอง แปด นะคะ ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ สาม นะคะ เราจับ สี่ กับ หก ให้นะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า นะคะ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สี่ สอง หก สี่ หก สอง ก็ได้นะ สาม สี่ หก หรือจะ เจ็ด สี่ หก ก็ได้นะคะ จับเอาใหม่เนาะ จับคู่ก็ เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด นะ เมื่อวานนี้ วี ไอ พี ของเราแตกสามเด้อเมื่อวานนี้ จับสี่แนวทางนี้นะซื้อด้วยกันนะคะ ปกติกับพิเศษเด้อเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เด้อวันนี้ แต่ก็ไม่แน่เนาะเฉพาะกิจพิเศษ ปกติกับ วี ไอ พี มันชอบสลับกันนะเนาะ ก็จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้แหละซื้อนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ